มาสู้ทำให้เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคเหล่าบรรดาคอหวย เงินเนี่ยไม่ไหลไปใต้ดิน และเงินก็ไม่ไหลไปเสี่ยงโชคที่เพื่อนบ้านด้วยนะคะ นี่เป็นทั้งหมดแล้วค่ะทันเศรษฐกิจวันนี้กับสุภวรรณโต พักกันก่อนครู่เดียว ช่วงหน้ากลับมาเนชั่นทันข่าวเที่ยงค่ะ
Smart Scent แผ่นหอมกำจัดกลิ่นในโถปัสสาวะ ผลิตจากหัวน้ำหอมพรีเมียมจากฝรั่งเศส ด้วย 4 กลิ่นใหม่ Aqua Lavender Strawberry และ Fruity ช่วยดับกลิ่นฉุน ลดแบคทีเรียที่เป็นตัวการของกลิ่น ลดกลิ่นปัสสาวะ ลดปัญหาปัสสาวะกระเด็น และลดปัญหาท่ออุดตัน เพิ่มความหอมสดชื่นให้กับห้องน้ำของคุณ เติมความสุขในทุก moment ด้วย Smart Scent ความสุขของคนรักความหอม สนใจติดต่อ 063 546 1656 Line @SmartScent Shopee และ Lazada
โอ้ย โอ้ย
กำลังกายไม่ไหว ใช้เงินซื้อความสบายดีกว่าครับ